สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิฉันทนายจรัญญากิติไพศาลนนท์
ผมทนายชนชีพนิ่มเฉลิม
กับรายการตีแตกกฎหมาย
ตีแตกกฎหมาย
รายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่น่าสนใจผ่านภาษากฎหมาย ให้ท่านได้เข้าใจอย่างชัดเจนและตรงประเด็นสำหรับรายการในวันนี้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการบริหารหมู่บ้านจัดสรรอย่างไรให้ไปรอด
ครับโดยวันนี้นะครับเราได้อยู่กับท่านปัญญาจารุมาศนะครับประธานโครงการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายและท่านเนี่ยยังมีประสบการณ์ในการเคยบริหารดูแลหมู่บ้านจัดสรรมาด้วยนะครับ
ค่ะเราไป พบกับวิทยากรของเราเลยค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะท่านปัญญาคะ
ครับ
ในเรื่องของการบริหารจัดการหมู่บ้านจัดสรรค่ะเราเริ่มจากการจัดตั้งนิติบุคคล
ครับ
การตั้งนิติบุคคลจะตั้งได้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เมื่อเจ้าของโครงการนะครับ ได้ขายบ้านนะครับ หมดทุกหลังแล้วนะฮะ ในส่วนตรงหนึ่งก็คือก็จะให้ทางฝ่ายของคนที่ซื้อนะครับ ซื้อบ้านจากโครงการเนี่ยมาจัดตั้งเป็นนิติบุคคลนะฮะ การจัดตั้งนิติบุคคลเนี่ยก็ต้องมีคณะกรรมการขึ้นมารับช่วงต่อจากเจ้าของโครงการนะฮะ ทีนี้ตามที่ถามผมบอกว่าบริหารยังไงนะฮะจะทำให้หมู่บ้านจัดสรรเนี่ยไปรอด เพราะจริงๆหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยมีหลายพันนะครับหมู่บ้านทั่วประเทศเลย กรุงเทพนะครับ มหานคร ปริมณฑล โดยเฉพาะนนทบุรีนะครับ นนทบุรีนี่เยอะมากนะผมก็อยู่นนทบุรีนะฮะที่ผมมีประสบการณ์เมื่อปี 2552 ก่อนที่น้ำจะท่วม นิดหน่อย คือปี 54 ท่วมใหญ่นะฮะ ผมเป็นประธานหมู่บ้านอยู่ช่วงนั้นนะครับ คือเรื่องของเรื่องมันเนี่ยนะครับ ในส่วนที่เราเองเป็นทนายความ เราก็อยากให้คนในหมู่บ้านรู้จักเรา แต่วิธีการที่จะทำให้คนรู้จักเนี่ย เราต้องเสนอตัวเป็นกรรมการของหมู่บ้าน พอเราเป็นกรรมการของหมู่บ้านแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าคณะกรรมการที่เขาพิจารณาดู เขาก็ดูศักยภาพของกรรมการหลายๆคน ดูแล้วว่าศักยภาพของเราซึ่งเป็นทนายความเนี่ยรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติจัดสรรที่ดิน ปี 2534 หรือว่าในส่วนของเกี่ยวกับตั้งแต่ประกาศคณะปฏิวัตินะครับ เรารู้พวกนี้มา พอรู้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เลยต้องมาดูแล ทีนี้หมู่บ้านจัดสรรเนี่ยปัญหาสำคัญของมันก็คืออะไรฮะ การจัดเก็บค่าส่วนกลาง
กำลังจะถามอยู่เลยค่ะว่า <laughs> เราจะจัดเก็บยังไงให้ได้สูงสุดอะคะได้ประสิทธิภาพ
<laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ย การจัดเก็บค่าส่วนกลางเนี่ย อยู่กับความสามารถของกรรมการ และศิลปะของการ บริหารจัดการของหมู่บ้าน อย่างผมเนี่ยนะครับ เคยมีผู้ใหญ่นะครับที่เคยเป็นประธานหมู่บ้านเขาออกหนังสือบอกกล่าวทวงถามเขาบอกว่าถ้าหากท่านไม่มาชำระนะครับ ภายใน7 วันหรือ15 วันเนี่ยเราจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายกับท่านต่อไป
ครับ
แล้ว3 เดือนนะฮะ ไม่เก็บขยะนะฮะไม่บริการอะไรเลยถ้า6 เดือนไม่จ่ายอีกต้องอายัดนะฮะไม่ให้โอนที่ดินเลย ผมบอกว่าถ้าเราเขียนไปอย่างนั้นเนี่ย สมาชิกในหมู่บ้านเนี่ยเขาถือว่าเขาเท่ากันนะ เพียงแต่ว่า ได้รับเลือกมาเป็นกรรมการเท่านั้น ผมก็เลยบอกว่าต้องเปลี่ยนถ้อยคำต้องเปลี่ยนถ้อยคำบอกว่า ในกรณีที่ท่านไม่ชำระเนี่ยท่านค้างอยู่สมมุตินะฮะหลายเดือนเป็นปี2 ปีหรือ3 ปีก็แล้วแต่จำนวนเงิน 5,800 บาทสมมุตินะฮะ การที่ท่านไม่ชำระเนี่ย ทำให้คนอื่น ต้องชำระค่าไฟใช่ไหมไฟทางที่มันสว่าง ชำระค่าเก็บขยะนะฮะ ชำระค่าดูแลทรัพย์สินของท่านคือให้รปภนะฮะเพราะฉะนั้นเขาชำระให้ท่านมา 2-3 ปีแล้วเนี่ยนะครับ จึงขอความกรุณาท่านได้โปรดชำระให้กับนิติบุคคลด้วย
เป็นลักษณะ please เขามากกว่าใช่ไหมครับอย่าไปขู่เขา
ใช่ขอความร่วมมือนะฮะพอเขาได้รับหนังสือจดหมายลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะอยากมาชำระให้เรา
ครับ
แต่ถ้าหากกรณีที่สุดท้ายแล้วเนี่ย ออกหนังสือหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ มันก็จะได้มาจากส่วนหนึ่งที่มาแต่พวกที่ไม่จ่ายจริงๆก็มี ทีนี้แหละหลายคนก็คิดว่าการดำเนินการทำยังไงมันมีการฟ้องร้องคดีกันที่ศาลเยอะ
ในเรื่องประเด็นเรื่องการเก็บ
ค่าส่วน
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 กลาง
กลาง
กลางนะฮะ คือค่าส่วนกลางบางคนบอกว่าแค่ 2-3 หมื่นเนี่ยยึดทรัพย์ได้ไหมเขายึดได้หมดนะฮะบางคนเขาบอกว่าจะทำยังไง
ครับ
พวกนี้สามารถที่จะยึด ผมเคย ให้ทางฝ่ายของทนายที่ฟ้องรู้จักกันเนี่ยไปยกโต๊ะยกเก้าอี้เลยนะฮะที่บ้านเพราะว่าคนนี้ดื้อมาก สุดท้ายพอถูกยกไปจริงๆเขาก็เอาเงินมาจ่ายนั่นคือวิธีการที่จะดำเนินการให้ได้เงินมานะฮะ จากที่แต่ก่อนเคยเก็บเงินได้แค่ 40-50 นะฮะเก็บได้เป็น 80% 90% ก็มี ในบางหมู่บ้านที่ไม่สามารถที่จะจัดเก็บได้เลยเงินจะจ้างรปภยังไม่มีนะฮะเหลืออยู่แค่ 4-5 หมื่นรปภเดือนละ 70,000 อย่างเงี้ยก็ทำให้ได้เงินมา 4-5 ล้าน
อื
นะฮะ
ม
แล้วก็จาก 30-40% เนี่ยได้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะเกือบครบก็มีนั่นคือวิธีการดำเนินการของคนที่เป็นทนายความเนี่ยนะครับเข้าไปดูแลเนี่ยเราหาจุดไหนยังไงที่จะทำให้คนไม่เอาเปรียบกัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือตอนช่วงที่เรามีการประชุมใหญ่ สามัญประจำปีนะครับ คนที่เป็นประธานเนี่ย หรือว่าเป็นคณะกรรมการต้องพยายามคุยยังไงให้สมาชิกที่มาอยู่ เพราะว่ามาจากหลายทิศนะครับทางภาคเหนือภาคกลาง ภาคใต้หรืออะไรต่างๆพวกนี้ภาคอีสานก็มีมาอยู่รวมๆกันร้อยพ่อพันแม่เนี่ย ได้เข้าใจแล้วเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่อยากจะให้หมู่บ้านเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านตัวอย่างนะครับนี่คือวิธีการบริหารจัดการนะครับ
เพราะว่าการอยู่หมู่บ้านเดียวกันก็เหมือนพี่น้องกันเราต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยใช่ไหมคะ
คือเราพยายามชี้แจงให้เห็นเวลาประชุมใหญ่ว่า เราอยู่หมู่บ้านเดียวกันเนี่ยสมมุติว่าคนหนึ่งมีความรู้อีกทางด้านหนึ่งด้านช่างเอาช่างกันเลยกันนะฮะเขาก็เคยไปรับเหมาก่อสร้างอยู่แล้ว ที่อื่น บ้านเรา มันเสียเนี่ยเราจะทำยังไงเอาคนอื่นเอาข้างๆบ้านเรานี่แหละเอาในหมู่บ้านนี้เรานี่แหละมาทำให้เขาก็เดินทางไปไม่จำเป็นต้องไกลใช่ไหมฮะอีกคนหนึ่งรู้เกี่ยวเรื่อง รักษา ยังไงให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นเพราะเขาก็ทำงานอยู่โรงพยาบาลอ่ะก็ปรึกษาหารือช่วยกันมีความสุขนะฮะถ้าหากกรณีที่เราทำหรือบางคนเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ จะเอาลูกไปสอนไปเรียนที่ไหนดีเขาก็สอนของเขาอยู่แล้วเราก็ปรึกษาหารือนะอย่างผมเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อกันแล้วกัน
ครับ
มันมีคดีหนึ่งที่สำคัญนะฮะ ถ้าหากเคยได้ยินคดีซันติก้าผับ
อืมได้ยิน
จำได้ไหมฮะ
ได้ยินครับจำ
ค่ะ
ที่ไฟไหม้เนี่ย
ได้ครับ
ค่ะ
ผมก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละพอเขาเห็นผมเนี่ยเพราะว่ามันมีการฟ้องกันที่
อื ม
ศาลพระโขนงนะฮะพอศาลพระโขนงตัดสินเนี่ยเงินเนี่ยได้ยากนะ
ครับ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาไม่มีเงินจ่ายหรอก แต่เราก็มองเห็นว่า อย่างนี้เขามาหารือผมก็เลยฟ้องที่ศาลปกครองนะฮะกทมต้องรับผิด
อืม
นะฮะผู้ว่าต้องรับผิด ปรากฏศาลตัดสินให้ล้านกว่าบาทนี่คือเขามาปรึกษาเราได้คดีจากไหนฮะ
อืม ค่ะ
ได้คดีจากกรณีที่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่คือวิธีการของการทำหน้าที่ในส่วนของประธานหมู่บ้านและก็เป็นทนายด้วย
อ๋อ
นะฮะ
แล้วในกรณีที่อย่างผมเนี่ยครับถ้าเกิดสมมุติเป็นลูกบ้านนะครับ
ครับ
ไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางเลย มีบริการไหนบ้างไหมครับที่ผมอาจจะถูกห้ามไม่ให้เข้าไปใช้บริการ
ถ้าสมมุติว่าเราไม่จ่ายค่าส่วนกลางนะฮะในหมู่บ้านเนี่ยอันดับหนึ่งเลยที่ก็คือเราเข้าในหมู่บ้านเนี่ยเขาอาจจะไม่ยกไม้กั้นให้เราเราอาจจะต้องแลกบัตรเหมือนกับคนที่อยู่ภายนอกเข้ามาในหมู่บ้าน
ครับ
นะฮะ
ทำได้เหรอครับคือข้างในก็เป็นบ้านแบบบ้านของผมเลยนะครับอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจอยู่นะฮะแต่ตรงนั้นเนี่ยก็คือ เข้าไปได้อะแต่คุณต้องทำตัวเหมือนกับคนอื่นที่อยู่ข้างนอกเข้ามา
ครับ อ๋อไม่เหมือนสมาชิกข้างใน
เป็นบุคคลภายนอก
ไม่เหมือนสมาชิกนะเพราะคุณไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบของเขาเขามีข้อบังคับอยู่ว่าถ้าคุณไม่จ่ายค่าส่วนกลางเงี้ยเขาอาจจะไม่บริการให้คุณก็ได้
หมู่บ้านเพราะว่า ครับ
ก็คือเปลี่ยนจากสภาพเจ้าของร่วมกลายเป็นบุคคลภายนอกเลย
อืม
อ่า
ในช่วงที่ไม่ได้ชำระค่าส่วนกลาง
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าโดนล็อกบ้านอย่างเงี้ยครับ ปกติพวกเขาทำได้ไหมครับหรือว่ายังไง
ไม่ได้ฮะไอ้ไปล็อกบ้านไม่ได้อยู่แล้ว
อันนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ฮะฮะเพราะว่าในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องสิทธิของสมาชิกเนี่ยเขาก็มีสิทธิในตัวบ้านของเขาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในส่วนของเขาไม่จ่ายค่าส่วนกลางอาจจะได้งดตรงนี้ไปนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีหนังสือทวงมาแล้วอย่างเงี้ยครับผมควรจะทำยังไงบ้างครับถ้าเกิดแบบเขาทวงมาย้อนหลังไปแบบเป็น10 ปีเลยอะครับบางทีผมอาจจะซื้อบ้านเอาไว้แล้วไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางบางส่วน
มี
เฉยๆครับ
มีครับมีกรณีที่เกิดขึ้นเยอะเลยที่นนทบุรีเนี่ยนะครับช่วงที่หมู่บ้านจัดสรรเนี่ยมันมีราคาพุ่งขึ้นตลอด
ครับ ครับ
แต่จริงๆมันไม่เสมอไปพอหลังจากซื้อเก็งราคา
ครับ
ปรากฏว่า มันไม่ได้เป็นตามที่ตรงนั้นก็เลยปล่อยบ้านทิ้งไว้
ครับ
แต่จริงๆแล้วปล่อยบ้านทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับค่าส่วนกลางเดินตลอดนะฮะแล้วยังมีเบี้ยปรับที่เขากำหนดไว้ด้วยนะฮะแต่ตอนแต่ก่อนเนี่ยมันได้หมดเลยแต่ตอนหลังมาช่วงหลังมาเนี่ยเขาจะให้แค่5
อืม
ปีเท่าที่นั่นอยู่นะฮะอันนี้คือเป็นการออก
อ๋อ
ระเบียบต่างๆหรือว่าข้อบังคับอะไรต่างๆของ ทางที่ดินนะฮะที่ดินเขาจะมีกำหนดของเขาไว้อยู่ว่าอันไหนที่สามารถที่จะนั้นได้นะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง
ครับ
เกี่ยวกับหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยนะครับมันมีตัวหนึ่งที่กฎหมายเนี่ย เขายังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ผมเจอหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ
ครับ
ปรากฏว่า เขาออกค่าส่วนกลางเนี่ยเพราะเนื้อที่มันประมาณสัก400 ตารางวา บ้านใหญ่เลย
อืมใหญ่
400 ตารางวาเนี่ยก็คือไร่หนึ่งเลยนะฮะ
ค่ะ
เมื่อประมาณสัก20 กว่าปีเนี่ยเขามีเงินเยอะเพราะเขาทำงานเก่งนะฮะเขาจ่ายค่าส่วนกลางดูแลมาตลอดเลยนะแต่พอมาปีน่าจะ62เนี่ยนะครับ62 63เนี่ย
โควิดกำลัง
ที่
เขาไม่ไหว
มานะครับ
อืม
เขาไม่ไหวเขาบอกว่าเอ้าแต่ก่อนเขาจ่ายค่าส่วนกลางให้แล้วทีนี้ทำไมไม่ลดให้เขาบ้างเพราะเขาจ่ายค่าส่วนกลางแต่ก่อนเยอะมากเลยดูแลหมู่บ้าน
อืม
อย่างนี้ไม่ได้นะฮะ ค่าส่วนกลางก็ต้องจ่ายเหมือนเดิมคิดเป็นตามตารางวาไม่มีตรงนี้เป็นข้อยกเว้นเลย
จะไปเอาประวัติว่าแบบเอ้ยจ่ายครบมาตลอดแล้วมาเป็นข้อยกเว้นก็ไม่ได้นะครับก็ยังต้องจ่ายเท่าเดิม
ไม่ได้ฮะไม่ได้เพราะว่า ต้องจ่ายเท่าเดิมตามที่กำหนดที่ข้อบังคับเขากำหนดไว้นะฮะ
ค่ะ
ไม่มีจ่ายจะไปผ่อนผันการจ่ายยังไงก็ไปคุยกับนิติบุคคลเอา
ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่จุดหนึ่งก็คือว่าการจ่ายค่าส่วนกลางอาจจะมีลดเพิ่มได้แต่ต้องเป็นมติที่ประชุมใหญ่
ต้องเป็นค่ะ
ทีนี้มติที่ประชุมใหญ่เนี่ยอาจจะลดจาก25
อืม
บาทมาเหลือ21 บาทก็ได้แล้วแต่มันก็ต้องมีการโหวตกันในที่ประชุมนะฮะเปลี่ยนแปลงได้แต่ต้องเปลี่ยนแปลงเท่ากันทั้งหมด
อ๋อ
ไม่ได้ยกสิทธิ์ให้ใครคนใดคนหนึ่ง
ก็ต้องเป็นการจัดการของนิติบุคคลว่าจะจัดการกันยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ฮะ
ที่ประชุมใหญ่นี่คือของเจ้าของร่วมใช่ไหมคะ
ใช่เจ้าของร่วมเวลาประชุมใหญ่สามัญประจำปีเนี่ยมติที่ประชุมใหญ่เนี่ยต้องตรงนั้นนะฮะเพราะเวลาที่ศาลเขาจะพิจารณาให้
ใช่ไหม
กรณีที่จ่ายให้กับนิติบุคคลเนี่ยเขาจะพิจารณาตามที่ว่ามติที่ประชุมใหญ่เนี่ย มีการระบุไว้ว่าอัตราตารางวาละเท่าไหร่
อืม
อื
ช่วงไหน
ม
ค่ะ
เนี่ยจะมีตรงนี้มาประกอบนะครับ
ค่ะแล้วอย่างนิติบุคคลได้รับเงินไปเรียบร้อยแล้วมีหน้าที่อะไรบ้างคะต่อเจ้าของร่วม
จริงๆแล้วเนี่ย ของนิติบุคคลเมื่อได้รับเงินจากสมาชิกแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะไปดูเรื่องเกี่ยวสาธารณูปโภคนะฮะแล้วก็บริการสาธารณะต่างๆนะครับ รปภ.รักษาความปลอดภัยและก็ทางฝ่ายความสะอาดจัดเก็บขยะอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะหรือว่าในส่วนของการลอกท่อท่อก็มีปัญหาเยอะนะฮะในหมู่บ้านจัดสรรเพราะว่า4 ปี 5 ปีมันตื้นเขินอย่างนี้นะฮะในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องใครมาละเมิดอย่างเงี้ยหรือการใช้สิทธิ์นะฮะตรงเนี้ย จริงๆเคยมีคนหนึ่งนะฮะจะเล่าให้ท่านฟังว่า เขาบอกว่าทำไมบ้านเขาเนี่ยยังไม่ได้ปลูกสร้างเลยคือจริงๆบางบ้านนี่ซื้อที่ดินอย่างเดียวยังไม่ปลูกบ้านนะทำไมเขาต้องมาจ่ายค่าส่วนกลาง เพราะเนื่องจากว่าเขาเองก็ไม่ได้ทิ้งขยะเพราะเขาไม่ได้มาอยู่
ครับ
ผมก็เลยอธิบายให้ฟังนี้ว่า ตามที่ท่านเนี่ย อ้างขึ้นมาเนี่ยมันอ้างไม่ได้เพราะว่าท่านต้องรู้ระเบียบอยู่แล้วว่าท่านอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยที่ดินเปล่าบางทีเขาอาจจะถูกกว่านะตารางวาละ5 บาท10 บาทถ้าหากมีบ้านตารางวาละ20อะไรต่างๆพวกนี้นะเขาจะมีกำหนดของเขาอยู่ ผมก็เลยยกตัวอย่างให้ฟังว่า ถ้าไม่มีรปภ.ไม่มีคนดูเนี่ย ที่ดินของท่านเนี่ย ไปอยู่ในป่าหรืออยู่ในที่อื่นรกร้างว่างเปล่ามีคนไปบุกรุก ใช่ไหมฮะ ท่านจะเสียเงินฟ้องขับไล่มากกว่าท่านเสียค่าส่วนกลางอีกนี่เล่าให้เขาฟังนะเขาจะได้เข้าใจว่าทำไมการมีหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยการมีในส่วนของคณะกรรมการเนี่ยมันดียังไง เวลาประชุมใหญ่เราจะอธิบายให้เขาฟัง
อืม
เพราะจะมีคำถามลักษณะพวกนี้ขึ้นมานะครับ
อืมค่ะ
อย่างนี้หน้าที่หลักของสมาชิกนี่จริงๆก็มีแค่หนึ่งอย่างเลยใช่ไหมครับก็คืออย่าลืมที่จะจ่ายค่าส่วนกลางให้กับนิติบุคคล
นะ ค่ะใช่อันนั้นหลักสำคัญนะฮะสมาชิก
อันนี้คือสำคัญที่สุดเลยสำหรับสมาชิก
สำคัญที่สุด
ยังมีอีกหน้าที่หนึ่งนะคะต้องอยู่ในความเรียบร้อยอยู่ในข้อบังคับ ของนิติบุคคลด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ละเมิดใช่ไหมครับ
คือ
ต้องค่ะไม่มีการต่อเติมไม่มีการทำละเมิด
คือข้อบังคับเนี่ยเราอาจจะบอกไว้ว่าท่านอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะครับท่านอย่าใช้สิทธิ์เกินส่วนมันก็เท่าๆกันนั่นแหละฮะบางคนเนี่ยเล่นทำหลังคาของตัวเองยื่นไปทางบ้านคนอื่นเขาหรือต่อเติมห้องขึ้นมาอีกห้องหนึ่ง
อืม ครับ
ติดกำแพงเขาเลยอย่างเงี้ยนะฮะบางครั้งเนี่ยทะเลาะกันระหว่างสองฝ่ายเยอะ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยเล่าให้เวลาไปนั่นฟังนะว่าข้างบ้านเนี่ย รดน้ำให้ทุกวันเลย
อืม
ก็ว่าใจดีจังเขาไม่ถูกกันเขาเถียงกันว่าต้นไม้ขึ้นมาบดบังนั่นเขาผลสุดท้ายรดไปนานๆต้นไม้ตาย
เอ้าทำไมตายแล้วครับรถทุกวันมันก็น่าจะแบบโต
ใช่แต่มันเป็นน้ำร้อนนะฮะ
อ๋อ
เนี่ย
ลดด้วยวิธีพิเศษ
แล้วนี่คือเป็น
เห็นไอลอยขึ้นมาเลยตอนนี้
เป็นระหว่างกันนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากว่าการอยู่ร่วมกันในฐานะที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยนะครับมันต้องเป็นกรณีที่ว่าเราจะทำยังไงจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขรั้วที่ดีที่สุด
ครับ
ก็คือ
เพื่อนบ้าน
ข้างบ้านนะฮะที่จะดูแลว่ามีขโมยขึ้นมาไหมมีอะไรต่างๆพวกนี้ไหมและถามว่าที่ถามบอกว่านิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย
ใช่ค่ะ
บริหารยังไงถึงจะไปรอดเพราะว่าคนที่จะดูแลในส่วนนี้ได้ดีที่สุดเนี่ยในหมู่บ้านนะส่วนมากจะมีนักกฎหมายอยู่นะฮะอาจจะเป็นทนายผู้พิพากษาอัยการหรือว่าตำรวจอะไรต่างๆแต่ว่าทางฝ่ายของฝ่ายอื่นเนี่ย ท่านไม่อยากจะเข้ามาเป็นกรรมการเพราะอาจจะถูกร้องเรียนได้อาจจะถูกกล่าวหาอะไรต่างๆพวกนี้ทำให้เขาลำบากในการแต่ในส่วนของทนายความเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งนะฮะ ว่าถ้าหากสมมุติว่าเราเนี่ยนะครับทำอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้เอาเงินของนิติบุคคลไปใช้ส่วนตัวหรือว่าเบียดบังไปใช้อย่างอื่นเนี่ยเป็นประโยชน์มากเลยนะ แล้วก็คนที่เป็นสมาชิกในหมู่บ้านเขาก็จะ ชื่นชมในส่วนของคนที่ทำหน้าที่เป็นกรรมการแล้วก็ทำให้หมู่บ้าน สามารถไปรอดได้นะฮะ
คือเป็นเวทีที่เราจะสามารถนำเสนอความเก่งความสามารถของเรา
ความสามารถของเรา แล้วก็ได้ช่วยเหลือคนด้วย
ที่จะช่วยเหลือใช่
ครับมันเป็นศิลปะ
ครับ
ของการพูด ของทนายด้วย
ค่ะ
ว่าหนึ่งเราพูดต่อที่ชุมชน มันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้ประโยชน์ในส่วนตรงนี้มากพอสมควรเหมือนกันแต่ที่ปัญหาของมันอยู่ตรงที่ว่าหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยนะครับ เท่าที่ผมเห็นแล้วเนี่ย คนที่เป็นสมาชิกเนี่ย สำคัญที่สุดเวลาประชุมใหญ่เนี่ยให้มาประชุม
อ๋อใช่ปกติเชิญหนังสือไปแล้วไม่ค่อยมากันใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยมากันใช่ใช่ใช่อันเนี้ยที่จะไม่ค่อยมากัน
แต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นใช่ไหมครับก็มีแบบคุยผ่านไลน์ได้ด้วยมีไลน์กรุ๊ปที่อัปเดตเหตุการณ์ได้
คือในหมู่บ้านเนี่ยถ้าตามที่ดูนะครับเขาจะมีไลน์กลุ่มของหมู่บ้านเพราะฉะนั้นพอไลน์กลุ่มของหมู่บ้านเนี่ยมันก็จะมีการคุยกันแต่ละวัน
ครับ ครับ อืม
คนไหนคุยเรื่องอะไรยังไงแล้วก็ถ้าหากกรณีเรื่องสำคัญของหมู่บ้านอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่ามันมีเหตุการณ์อะไรต่างๆเปลี่ยนแปลงไปอย่างน้ำท่วมเนี่ยเขากลัวนะฮะอย่าง ตอนช่วงที่เดือนตุลานะฮะตุลาที่ผ่านมา64เนี่ยก็ไปซ้ำรอยกับ54บางท่านเนี่ยนะเตรียมกระสอบทรายไว้เต็มเลยนะแต่ผลสุดท้ายน้ำไม่
ตุลาที่ผ่านมา เตรียม
ใช่
ไม่มา
ไม่มา
มานะฮะทีนี้เขาก็ถามว่าเอ๊ะแล้วน้ำมันมาถึงไหนยังไงก็ถามกันในกลุ่มคนนี้ขับรถผ่านไปเป็นยังไงบ้างเขาก็จะถ่ายรูปแล้วก็ส่งลงในไลน์ให้ดูเนี่ยบ่อน้ำนะน้ำตรงนี้นะคลองนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้นะ
ถนนขาดนะซื้อกระสอบทรายเพิ่มอ่าครับ
ใช่ ใช่นี่คือวิธีการและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในหมู่บ้านเนี่ยเวลาเขาไปหมู่บ้านอื่น เขาก็จะถ่ายรูปของหมู่บ้านอื่นซึ่งดูแลนิติบุคคลดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลที่สาธารณะอะไรต่างๆพวกนี้ได้อย่างดีเขาก็ถ่ายมาให้ดู
อื
ถ่ายลงในไลน์นั่นแหละว่าหมู่บ้านเราน่าจะเป็นตัวอย่าง
ม
อ
อันนี้เป็นวิธี
ก็ช่วยืกันพัฒนาหมู่บ้านให้ดีขึ้น
ม
ใช่ใช่
นะครับ
ค่ะ
หรือมีข้อความดีๆเกี่ยวกับเรื่องขี้หมาขี้แมวอะไรเงี้ยนะที่เขาพูดถึงกันเนี่ยนะว่าทางฝ่ายโน้นเขาเขียนข้อความขึ้นยังไง
ค่ะ
หรือแม้แต่การจัดเก็บค่าส่วนกลางเนี่ยเขาก็อาจจะมีข้อความสั้นๆไปติดไว้ที่กล่องจดหมายนั่นแหละ ขอบคุณที่ชำระค่าส่วนกลางหรือถ้าหากบ้านไหนชำระค่าส่วนกลางก็จะมีรูปหัวใจไปติดไว้
อ
นะฮะไอคืนที่ไม่ติดเนี่ยก็คืออาจจะเป็นคนที่คิดได้ว่านี่คือเทคนิค
ม เป็นเชิงจิตวิทยาเป็นเทคนิคแบบ
อ่าใช่
เหมือนที่ท่านปัญญา
ว่า
ใช่
บอกครับพี่เบลเป็นศิลปะ
ค่ะ ใช
ฮ่
อ่า
่
า
เป็น
เป็น
ฮ่า
ศิลปะ
ศิลปะ
ฮ่าฮ่า
ค่ะ
นะครับ
ก็ในวันนี้เราก็ได้รับทราบข้อความเรื่องราวเกี่ยวกับการบริหารจัดการหมู่บ้านจัดสรร
ฮ่า
อย่างดีนะคะน้องชน
ใช่ครับพี่แล้วก็แบบนิติบุคคลหมู่บ้านเนี่ยมีหน้าที่จะทำอะไรบ้างรวมถึงตัวสมาชิกเองด้วยว่าหน้าที่สำคัญคืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก่อนจะจบรายการวันนี้อยากให้ท่านปัญญาค่ะฝากเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการบ้านหมู่บ้านจัดสรรอย่างไรให้ไปรอดอะค่ะกับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยค่ะ
ครับหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยนะครับจะไปรอดได้เนี่ยอยู่ที่สมาชิกและกรรมการถ้าสมาชิกกับกรรมการนะครับดูแลสิทธิต่างๆไม่ละเมิดสิทธิกันนะครับใช้สิทธิกันเนี่ยนะฮะอย่างดีที่สุดเนี่ยหมู่บ้านนั้นจะน่าอยู่มาก เพราะฉะนั้นหลายท่านที่อยากจะอยู่เป็นคนจำนวนมากก็คืออยู่ในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยนะ ถ้าหากกรณีที่ท่านทำอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ หมู่บ้านจัดสรรในฝันที่เป็นจริงของท่านเนี่ยเกิดขึ้นแน่ครับ
ค่ะและเรื่องราวของเราที่เรานำมานำเสนอในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทนายความและท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านนะคะและก่อนจะจากกันวันนี้เช่นเดิมค่ะท่านสามารถติชมรายการได้ทางคอมเมนต์ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อติดตามรายการตีแตกกฎหมายกับเราด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับรายการในวันนี้เราทั้ง3คนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ